ครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Bao rin นะครับ วันนี้เราก็มาอัปเดตถนนพระรามสองกันอีกแล้วนะครับ จากแยกบางปะแก้วนะครับไป ต่างระดับบางขุนเทียนนะครับ ไปทางแถวเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในเขตจอมทองนะ ท้องที่สน.บางมดนะครับนี่ตีนทางด่วนดาวคะนอง เป็นจุดก่อสร้างนะครับที่เชื่อมมาจาก สะพานพระรามเก้านะครับข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา มาจากฝั่งโน้นนะครับกรุงเทพด้านใน มาลงถนนพระรามสองนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ถนนพระรามสอง เป็นช่วงต้นๆนะครับนี่ตีนทางด่วนพอดี หลังจากเสร็จงานนะครับเสร็จธุระก็ผ่านเส้นนี้ก็เก็บบรรยากาศมาให้ดูกัน เหมือนเดิมนะครับ หวังว่าคงจะไม่เบื่อกันนะครับ ถ้าเบื่อ การก่อสร้างนะครับ ทางยกระดับดูบ่อยแล้วก็ดูรถดูถนนกันไปนะครับ ก็ถือว่าคืบหน้าไปเยอะนะครับจุดที่ไม่มีทางขึ้นลงนะ ถ้าจุดไหนจะเป็นทางขึ้นลงเป็นจุดใหญ่ๆหน่อยก็จะ เสาก็จะขึ้นช้าหน่อยนะครับนี่จุดนี้ไม่มีอะไรนะครับเป็นทางวิ่งอย่างเดียว เสาทำเสร็จแล้วนะครับเหลือแต่ใส่คาน ทางวิ่งด้านบนเท่านั้นเองนะครับ ด้านล่างก็ถือว่าไม่มีอะไรแล้วนะตรงนี้ คืนผิวการจราจรยังได้เลยนะตรงนี้นะครับ ก็อยู่แถวแถวบางมดนะครับแถวนี้ เขตจอมเทียนนะเขตจอมทองนะครับไม่ใช่จอมเทียน นี่ตรงนี้ได้วิ่งในร่มกันแล้วนะครับ ประมาณห้าสิบเมตรได้นะครับตรงนี้ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับสี่สิบสามนาทีนะครับ ใกล้จะเที่ยงแล้ว บรรยากาศถนนพระรามสองฝั่งขาออกนะครับอยู่แถวแถวบางมด บางมดเขตจอมทองนะครับ ก็เป็นวันปกตินะครับวันนี้ท้องฟ้าก็สดใสดีจังเลย เป็นวันจันทร์นะครับวัน เมื่อวานนี้วันหยุดนะ วันอาทิตย์นะครับวันนี้วันจันทร์ ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ เลย จะจะเลยครึ่งปีกันแล้วล่ะ <laughs> สิ้นเดือนนี้ก็ครึ่งปีแล้วนะครับ จากปีหกห้านะครับก็ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่ก็จะเป็นปีหกหก ไวจังเลยนะแต่ละปีแต่ละวันเนี่ย อันนี้ก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่ใส่คานทางวิ่งด้านบนนะครับ บรรยากาศถนนพระรามสองนะครับรถก็เยอะอย่างนี้นะครับถนนเส้นนี้เป็นเส้นทางหลักเลยนะ ออกไปยังภาคใต้นะครับหรือว่าภาคอื่นๆนะครับโดยผ่านถนนกาญจนาภิเษก วงแหวนนะครับ เชื่อมต่อถนนวงแหวนรอบนอกนะครับ กาญจนาภิเษก ไปปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการนะครับสมุทรสาคร ทางฝั่งนี้นะ ฝั่งตะวันตกนะครับทางฝั่งตะวันออกก็ไป ฉะเชิงเทรานะครับ ชลบุรี พัทยาระยองระนองระยองนะครับ ส่วนทางเหนือทางอีสานก็เชื่อมต่อจังหวัดปทุมธานีนะครับ อยุธยาสุพรรณบุรี สำหรับถนนวงแหวนนะ วงแหวนรอบนอกนะครับแต่นี่คือถนนพระรามสองนะครับ เชื่อมต่อถึงกันได้หมดเลยนะครับ ก็เข้าเขตท้องที่สน.ท่าข้ามกันแล้วนะครับ เขตบางขุนเทียน ก็รีวิวบ่อยนะครับสำหรับถนนพระรามสองตอนนี้ก็อยู่แถวท่าข้ามนะครับ บิ๊กซีเซ็นทรัลพระรามสองนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนมากเลยนะ เวลากลางวันนี่ สามสิบกว่านะครับตอนนี้อยู่นอกรถผมนี่อุณหภูมิสามสิบเจ็ดแล้วนะครับ อยู่ในรถก็เปิดแอร์นะครับ นี่คือหน้าสำนักงานเขตบางขุนเทียนนะครับโรงพยาบาลนครธน เขาก็ใส่คานทางวิ่งนะครับเป็นกระหย่อมกระหย่อม ยังไม่ได้ใส่เยอะเหมือนฝั่งเอกชัยนะครับ ฝั่งมหาชัยเมืองใหม่นี่เขาทำไปเยอะแล้วนะ คลองราชมนตรีนะครับตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ให้ดูกัน สั้นๆนะครับ จาก บางปะแก้วบางมดนะครับมาบางขุนเทียน อัปเดตให้ดูกันนะครับการก่อสร้างทางยกระดับนะครับถนนพระรามสอง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสามสิบห้านะครับเส้นทางสู่ภาคใต้ สำหรับคลิปนี้ขอลำลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ